สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้กะพี่ละครับมาหาเลาะอยู่น้ำทงน้ำพา น้ำ ไฮอย่างเนาะครับเนาะ โอ้ลมแห้งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ละ ใบยาง อยู่วันๆเลย โอ้ลมแห้งครับ พาไปเบิ่งสวนมันครับสวนมัน นะครับสวนมัน เอาโอเคครับ เอาครับ พามาเบิ่งสวนมันเนาะครับเนาะ เบิ่ง ใกล้สิได้ ใกล้สิได้ขุดแล้วครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้เป็นยกล่องเลยครับยกล่อง เขาก็สิเอา โสบเนาะใส่เงาแล้วก็ ไม้งัดทุกมื้อนี้ง่ายครับบ่ได้ใส่จกใส่ ใส่เสียมยากคือสมัยก่อน สมัยก่อนบ่ได้ยกล่องเนาะครับเนาะบ่ได้ยกล่อง เขาสักงับสักงับแล้วก็เอาฟันลำ ลงโลดเนาะ บางเทื่อบ่ได้ไถฮอดดิน ทางปลาใหม่นี่ โอ้บ่ อันนี้มัน แต่ละสายพันธุ์ก็บ่คือกันเด้อครับเบิ่ง อันนี้ลำมันจะสีสีออกแดงๆครับนี่ น่าจะเป็นของพันธุ์ลำยองครับเนาะ นี่ลำยองนะ ตัวน้อยๆหัวหัวดีขนาดนี้ครับนี่หัวใหญ่ มันลำยอง มาเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งบัด อีกสายพันธุ์หนึ่งจะบ่คือกันครับ โอ้เด้เบิ่ง เป็นเงาเป็นเงาอยู่ในพุ่น หมดแล้วครับอีกแค่เดือนสองเดือนเพิ่นก็จะมา ได้ขุดแล้วครับนี่ เก็บขาย อันนี้อีกอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์นี้ ลำสีสีขาวนะครับเนาะ สายพันธุ์ ปลูกผสมปนเปกันไปครับบ่ได้จำกัดสายพันธุ์เนาะ อันนี้พันธุ์พวงเพชรครับ ขาวๆพวงเพชร อันนี้ลำยอง แล้วก็ พันธุ์ธรรมดา ก็มีนะครับ แต่ว่าพันธุ์ธรรมดาบ่ค่อยงามครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวไปดู นะครับ สวนมันสำปะหลังนะ นะครับ ทุกมื้อนี่โอ้บ่ใครมีแล้วครับ เป็นป่ายางเมิด อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบล่มเนาะบ้านพุ่นนะ โอ้ป่ายางกับลมพัด คัก อยู่แว่นๆนี่ อันนี้ทีละครับจะเป็นมัน มันสำปะหลัง ธรรมดานะครับเนาะพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นบ้านเฮา สมัยก่อนกับปลูกได้สิละครับ โอ้เบิ่งกันเลย มี แต่ป่าหญ้าครับ <laughs> โอ้ หญ้าคอมมิวนิสต์หรือว่าหญ้าพันธุ์นี่แหละครับ หญ้าพันธุ์ แต่กี้ แถวบ้านผมมีได้ครับนี่ โอ้ เพิ่นว่าไปได้อยู่มาใส่หนอเพิ่นว่า เอาให้ให้งัวให้ควายกินมัน มีวิตามินหลายขนาดเนาะก็เลยไปเอาหูดเอาหูดเอาดอกมัน มาหว่าน บัดยามไม่ได้แพร่พันธุ์ละโอ้ย เฮ็ดใดกับ่ได้ครับว่าแต่แปดเมื่อใดที่เพิ่นไปโลด ดอกปีฮอดไซมัน เกิดฮอดหันครับหญ้าพันธุ์นี่ แต่ว่าพื้นบ้านเพิ่นเอิ้นว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับเนาะ พุ่นน่ะบ่คุ้มป่ามัน ขัดปลูกยางแล้วก็ บ่มีเนาะครับเนาะ ต้นยางหุ้ม แต่ว่าเฮาโละยางออก กลับมาคือเก่าครับ เบิ่งพันธุ์มันอันบ่งามครับบ่งามคือทางเทิงเนาะ แถวแถวข้างบนสิงามแถวมันนี่ลำยองลำงาม หัวกระใหญ่ครับ ทุกปีนี้เขาต้องได้ใส่ปุ๋ยเด้ครับปลูกมัน บ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนเพิ่น ป่ายังเป็นป่านี่อยู่เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยอั่น ถางแล้วก็ ซักงับใส่เอารถแต่ป่าดอกหัวใหญ่ กินปุ๋ยดูดปุ๋ยจากดินนี่คักครับมันสำปะหลังนี่ ปลูกได้บ่เกินสองปีครับ ดินก็เสื่อมก็ได้ไปหาปลูกบ่อนใหม่เนาะสมัยก่อน ดิน บ่ได้แพงคือซุมื้อนี้ครับ จับจองเอาได้หมด ว่าแต่เฮามีกำลังทางเอาเนาะ เป็นป่าดงดิบนี่เพิ่นไปทางเอา ทุกมื้อนี้โอ้ยแต่ต้องบ่ได้แล้วครับเลาะ ทุกมื้อนี้ ไร่ละ เลาะทางดำกันไร่ละ ล้านสองล้านละ ถนนแถวบึงกาฬ ติดถนนนี่โอ้ไร่ละสองล้านกว่านะครับเนาะ ป่ามัน สวนมันนะครับเนาะ ใกล้จะได้ สร้างรายได้แล้วครับนี่ใกล้จะได้ ขุดแล้วครับมัน แต่ก่อนอันมันอันนี้ พันลำยองนะครับนี่ พันลำยองทองละเก้า สมัยโบราณมันเทียน แบบนี้ผมว่ามันหานาทีนะครับเนาะหมกแซ่บแซ่บ หมก เพศของหวานมันเชื่อมเนาะ มันห้านาทีมันจะเป็นหัวแดงๆบ่คือมันสำปะหลังธรรมดา โอ้เป็นหัวดีนะครับนี่สุกมือนี่ หัวใหญ่ๆขุดก็ง่ายโอ้บ่ผู้ใดมาขุดแล้วนี่ผู้ใดมาดึงเอาน้อนี่ เจ้ามาดึง เป็นหมกบ่เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาเจ้าดึง โอ้ มาดึงมันเขาเจ้ามัดอันนี้เขาเจ้ามาถอนมึงวะ โอ้ หัวคู่ใหญ่เสียอันนี้ ขาดปุ๋ยบ่เนาะ ปุ๋ยใส่บ่ถึงบ่ทั่วถึง โอ้แต่ว่าเงานี่ใหญ่ๆเงาใหญ่ๆแถวนี่งามอยู่ครับนี่ ดูดปุ๋ยไว้ครับมัน ประเภทมัน สำปะหลังมันอันนี้ ดูด กินปุ๋ยนี่โอ้สุดยอดครับไวขนาด โอ้ลมแห้งพี่น้องเลยพุ่นน่ะลมพัด ใบมันปลิวสวาย โอ้แต่ข้าวตะกี้มันสำปะหลังกะ จะออกดอกพอแล้วเป็นพวกแล้วครับเขาก็เอาดอกให้เป็นหนึ่งใส่ป่าโอ้แซ่บครับดอกมัน อันนี้บ่มีดอก วิวัฒนาการขึ้นมาใหม่เนาะ มันพันธุ์ใหม่คือว่าน่ะ ดอกบ่มี เบิ่งบ่มีดอกเลยครับ หนึ่งดอกมันนี่โอ้สุดยอดครับหนึ่งใส่ป่าเสื่อมป่าขะแยง ป่าเสื่อมคือป่าเนื้ออ่อนแหละครับ โอ้ลมพัด สามสี่มื้อแล้วครับลมนี่เมิดมือเมิดคืน พูดนะเบิกสวนยาง ใบยางคู่โล่งคู่โล่งอยู่หดโอ้ยกรีดยางก็ลำบากครับ มันบ่ย่อย ลงถ้วยแล้วเนาะลมพัดหนี